สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำทองม้วนกรอบกะทิสด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากรอบขนาดไหน กรอบมาก สำหรับเมนูทองม้วนกรอบกะทิสดนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิค่ะ แล้วก็แป้งวันนี้เราจะใช้แป้งสองตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกแป้งสาลีอเนกประสงค์แม่ซีใช้ตราว่าวค่ะ ตามมาด้วยแป้งมัน งาดำไม่จำเป็นต้องคั่วให้สุกก่อนก็ได้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายเกลือป่นค่ะ มาถึงวิธีการทำนะคะ ร่อนแป้งสองชนิดเข้าด้วยกันก่อนค่ะ ทำเป็นหลุมตรงกลางไว้นะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็กะทิใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ พอเรานวดแป้งมาจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วก็แป้งเนียนแบบนี้ไม่เป็นเม็ดนะคะ ก็จะทยอยใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปทีละนิดจนหมดค่ะ ใส่ลงไปเพื่อละลายแป้งนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆนวดค่ะ โอเคค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราจะต้องมีการพักแป้งก่อนค่ะ เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำนะคะ เวลาขนมสุกมาจะได้ไม่สากลิ้นค่ะ เราจะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้อย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็พักแป้งได้ที่แล้วนะคะ พักไปทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มค่ะ ขนมจะได้ออกมาอร่อยๆนะคะ จากนั้นก็ใส่งาดำลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่มากใส่น้อยได้ตามใจชอบเลยนะ แม่ซีใส่ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำทองม้วนกันเลยค่ะ เตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งที่เราผสมไว้ น้ำมันพืชแล้วก็แปรงซิลิโคนสำหรับทาพิมพ์นะคะ ไม้ม้วนทองม้วนค่ะ แม่ซีใช้เป็นไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ใครหาไม่ได้ก็สามารถใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นด้ามของตะหลิวนะคะ แต่ว่าต้องเป็นด้ามไม้หรือว่าด้ามเหล็กเท่านั้น ห้ามใช้ด้ามพลาสติกค่ะ เพราะว่าทองม้วนเนี่ยมันจะร้อนมาก ทำให้พลาสติกละลาย แล้วก็เกิดความไม่ปลอดภัยได้ค่ะ ถุงมือค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ในช่วงที่เราม้วนทองม้วนเนี่ย มันจะร้อนมาก ถ้าเกิดไม่ใส่ถุงมือ มือพองได้เลยนะคะ ตามมาด้วยเตาแก๊สปิกนิก แล้วก็พิมพ์ทองม้วนค่ะ ตัวนี้นะคะ แม่ซีได้มาจากเว็บ Shopee เป็นพิมพ์เหล็กนะคะ ขนาด หกจุดห้า นิ้วค่ะ ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาท ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ เปิดแก๊สค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ จากนั้นก็วางพิมพ์ลงไปเลยค่ะ ทาพิมพ์ด้วยน้ำมันพืชบางๆนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย จากนั้นเราจะวอร์มพิมพ์ให้ร้อนค่ะ พอพิมพ์ร้อนเราก็จะหยอดแป้งเลยนะคะ ตักใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ หยอดลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ เราจะย่างเป็นเวลาประมาณสองนาทีนะคะ ในระหว่างที่ย่างเนี่ยพยายามบีบพิมพ์ให้แน่นค่ะ ขนมจะได้ออกมาบางและกรอบนะคะ ผ่านไปหนึ่งนาทีก็กลับด้านนะคะ แล้วก็ย่างต่ออีกหนึ่งนาทีค่ะ ครบเวลาสองนาทีแล้วเรามาดูกันค่ะ โอเค กำลังดีเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะม้วนเลย แม่ซีจะม้วนในนี้เลยนะคะ จะได้ม้วนได้ง่ายๆค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปวางผึ่งในตะแกรงได้เลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทำแผ่นต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะพับขอบให้ดูได้นะคะ เวลาม้วนเนี่ยจะสวยค่ะ อันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีนะคะ แม่ซีจะพับขอบค่ะ แค่นี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ย่างต่อจนเหลืองค่ะ สวยงามนะคะ ต่อไปก็ม้วนเลย นี่คืออันที่พับขอบนะคะ จะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถทำได้ตามความถนัดได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนสามารถทำได้เลยค่ะ สำหรับน้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทาทุกครั้งที่ทำก็ได้ค่ะ มันไม่ได้ติดทุกรอบนะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจเรื่องเวลานะคะ ก็สามารถเปิดดูได้ค่ะ ถ้าเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็คือใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะสามารถทำได้ทั้งหมด แปดสิบ ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าเขาจะกรอบขนาดไหนค่ะ หักให้ดูก่อนนะคะ กรอบมาก ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่ากรอบมากๆเลยค่ะ ความหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็หอมมันกะทิค่ะ สูตรนี้ลงตัวอร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำให้ทำนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ